สวัสดีครับเพื่อนๆต้นซังคุณชอบกินวันนี้มากับแบรนด์ Tiny Chef นี่ Tiny Chef ครับผมเป็นตีนไก่ปรุงรสนะครับมีหลายรสมากอันนี้มันจะมี นี่ อันนี้คือพริกดองนะครับผม อันนี้พริกดองสีขาวนี่คือพริกดองและนี่พริกแห้งอย่างนี้ก็คือหม่าล่าเป็นรสหม่าล่านะครับผมส่วนอันนี้เป็นเชียงล่านะครับผม นี่แล้วก็ด้านบนครับเป็นตีนเป็ดนะครับตีนเป็ดจ้า นี่เราจะมากินเห็นเขากินกันเยอะวันนี้เพิ่งได้มาลองกินมาอันแรกเอาแบบนี้ก่อนดีกว่าพริกดอง กับพริกดองนะครับนี่นะครับเพื่อนๆ รสชาติมันจะแบบ ของดองมันจะแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ แต่ตีนเปื่อยมาก แล้วก็ ต่อไป พริกดอง ไม่ค่อยเผ็ดมาก ต่อไปหม่าล่าครับผม ดูสิเพื่อนๆเนี่ยเขาหั่นมาเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย โอ้โห รสชาติหม่าล่า แต่รสชาติหม่าล่ายังไม่แรงเท่าไหร่นะ ตอนแรกคิดว่าแบบ กัดไปปุ๊บจะเผ็ดแบบ เผ็ดโดดเลย ยังไม่เผ็ดมากเท่าไหร่ผมว่านะ อันนี้ลิ้นผมนะบางคนอาจจะเผ็ดมากแต่อันนี้ลิ้นผมมันยังไม่เผ็ดมาก อันนี้เป็นเชียงล่านะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ สีสันเนี่ยผมคิดว่าแบบ กินปุ๊บเผ็ดแบบมากๆอันนี้ มีถั่วด้วย ตีนเป็ดอันนี้ตีนเป็ดอันนี้รสถั่วนะครับผม ตีนเป็ดนี่ถั่วมีถั่วเป็นเม็ดๆเลย
ไก่ก็มี
มัน มันนะ ไม่เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดอันนี้กินเล่นได้สบาย แทะเพลินอ่ะถ้าผมกินนะผมแทะนะหมาแบบเซ็งอ่ะเพราะกินหมดอ่ะ <laughs> หมาบอกไม่นั่งรอแล้วเพราะว่าแบบพี่กินไม่เหลือให้ผมเลย ไปลองซื้อกินครับเพื่อนๆอร่อยอร่อยเหมือนกันนะนี่กับแก้มใช่มันกับแก้มใครที่แบบชอบแบบดื่มอ่ะ ผมว่าสิ่งเนี้ยเอามากินเป็นกับแก้มนะอร่อยครับผม ขอบคุณครับไปแล้วนะครับบุยบุย